เรามาแต่เช้าเลยเพื่อมาพิสูจน์ว่าในส่วนของตาดอกครับที่จันทบุรีเนี่ยเมื่อโดนฝนเมื่อคืนนี้เป็นไงบ้าง ไล่มาจากปลายกิ่ง เข้าท้องกิ่ง ทุกจุดครับจริงนี่เห็นไหม
อันนี้ต้น 40 ปีนะ
ครับ
ต้น40เนี่ยมันออกเข้าต้นเนี่ยมันก็ยากอยู่นะเนี่ยออกเนี่ย40 ปีเนี่ยออกเข้าต้น
ครับ 40 กว่าปี สวัสดีครับวันนี้นะครับผมกับจาแนทนะครับอยู่กับพี่วุฒิที่ตำบลคลองน้ำเค็ม
ก็เค็ม
ครับอำเภอแหลมสิงห์จันทบุรี
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งห่างตัวเมืองนิดเดียวเองเมื่อคืนนี้มีฝนตกนะครับถือว่าหนักเลยใช่ไหมพี่วุฒิ
ก็ใช้ได้ก็ครึ่งชั่วโมงแต่ว่ามันตกแรงอยู่ครับตก
ครับ
เม็ดใหญ่
ตอนนี้ในส่วนของภาคตะวันออกครับหลายๆสวนนะก็จะมีปัญหาในเรื่องของใบเหลืองร่วง
ใช่ใช่
นะครับดันน้ำแล้วใบเหลืองร่วงหรือว่าช่วงกักศกแล้วใบเหลืองร่วงนะครับอ่อยน้ำแล้วใบเหลืองร่วงที่นี่ปัญหานี้ไม่มีเป็นใบเหลืองแล้วก็ร่วงตามปกติแล้วนิดเดียวทีนี้ว่าในส่วนของเกษตรกรที่ตอนนี้ครับอยู่ในสภาวะฝนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยดอกอยู่ในระยะตาปูอยู่ในระยะไข่ปลาก็มีหรือว่าบางคนอยู่ในช่วงของระยะเหยียดตีนหนูก็มีความกลัวในเรื่องของฝนว่าจะทำให้ตาดอกนั้นหายวันนี้นะครับเรามาแต่เช้าเลยเพื่อมาพิสูจน์ว่าในส่วนของตาดอกครับที่จันทบุรีเนี่ยเมื่อโดนฝนเมื่อคืนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ครับไม่ฟอ
เดี๋ยวผมถามพี่วุฒิก่อนเมื่อคืนนี้ของพี่วุฒิเป็นไงบ้าง
ก็ออก
ในแปลงพี่วุฒิ
พุ่งดีครับ
ตาดอกใสดี
ใช่แล้วก็ผมไม่ได้อดน้ำ
พุ่งดี วันนั้นคือในส่วนของสวนทุเรียนนะครับที่โดนฝนเนี่ยหนักๆเมื่อคืนนี้หลายคนก็กลัวว่าตาดอกจะหาย นี่ครับคือสวนทุเรียนที่อายุต้นเนี่ยต้องมี
โอ้ 40
40-50 ปีที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นหมอนทองเป็นหนึ่งใน3สวนของพี่มยมที่ตอนนี้ครับตาดอกนี่มาแล้วตอนนี้เริ่มสอยแขนงเพราะว่าไล่มาจากทางโน้นเลย
ใช่ครับเนี่ย แล้วก็อีแปลงทำใหม่เนาะก็เหมือนกัน
ครับ ถ้าใหม่ก็ฟอร์มนี้เลยก็คือตาดอกเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้คือไม่ได้อยู่แค่ปลายกิ่งนะก็คือเข้ามาในท้องกิ่งเรียบร้อยแล้วคือเข้าถึงโน่นแล้วครับ
ก็ คือปีนี้เราไม่ได้กักน้ำไง
ครับ
ใช้สะสมอาหารเติมพลังงาน
ครับ คือจริงๆหลายคนน่ะกลัวว่าตอนนี้นะครับตาดอกอยู่ในระยะตาปูหรือว่าตอนนี้เนี่ยเหยียดตีนหนูเนี่ยถ้าโดนฝนมันจะฝ่อจะแดงนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่อาหาร
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าคุณมั่นใจว่าอาหารที่คุณเก็บมาเนี่ยมากพอแล้วก็ในส่วนของใบคุณสมบูรณ์คุณไม่ต้องกลัวเลยครับว่าฝนเนี่ยมันจะมามีปัญหากลับกลายเป็นว่าฝนเนี่ย
ทุ้ง
มาส่งด้วยซ้ำ
ใช่กัน
นะครับมาส่งดอกให้ด้วยซ้ำวันนั้นคือรุ่งเช้าขึ้นมานี่ตาใสเลย
โอ้ใสยาวด้วยเนี่ย
นะครับ ใสยาวเมื่อวานนี้พี่ยมเพิ่งจะมาให้น้ำที่แปลงนี้
ใช่ครับให้น้ำ
นะครับ
แล้วก็มาซ้ำอีก
คือพูดง่ายว่าเป็นการกระทุ้งน้ำรอบที่2เพราะว่าที่นี่ไม่อ่อย
ไม่อ่อย
นะครับที่นี่ไม่อ่อยน้ำเพราะฉะนั้นคือตาดอกที่นี่จะมาแบบพร้อมกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นที่คลองน้ำเค็มไม่ว่าจะเป็นที่ท่าใหม่ไม่ว่าจะเป็นที่ปราณีต
ใช่ ที่นี่ที่ดีรู้สึกว่าเต็มที่2
เห็นไหม
วัน
ครับ
แค่คือแบบปกติให้นะปกติ2 วันแต่ว่าอัดไง
ก็คืออัดน้ำเนี่ยครับอย่างน้อย40 นาทีนะครับก็ถือว่าเป็นในส่วนของตาดอกที่
เยอะเยอะ
ชัดเจนมากๆเลยนะครับข้างบนนี้มาทุกจุดเลยนะพี่
มาครับ
นี่ถือว่าเกินต้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่นี่มีกระดุมมีชะนี
มีหมอน
มีหมอนซึ่งต้นเนี่ยครับมีตั้งแต่ 40-50 ปี
ครับ
นะครับ10 ปีแล้วก็มีที่ปลูกซ่อมใหม่ก็ประมาณสัก 2-3 ปีก็มี
ใช่
เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตาดอกเนี่ยครับเมื่อโดนฝนเมื่อคืนเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาจริงไหมแล้วก็ที่สวนนี้ครับฟื้นต้นเนี่ยเขาใช้สูตรหนึ่งเต็มสูตรเลยของพี่มยมแล้วก็มีการใช้ฮิวมัสทางดินด้วย
แล้วที่มันหักๆเนี่ยคือมันโดนลมนะครับเนี่ย
ก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยลมแรงมาก
แรงมันเป็นเขาเนินไง
นะครับลมแรงมากแล้วก็ที่หักทั้งหมดเนี่ยคือผลงานของลมทั้งหมด
ลมครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยที่สวนนี้พี่มยมมาใช้เนี่ยก็คือต้นโทรม
ใช่ครับ
แต่ว่านี่เราใช้มา 8-9 ปีเหมือนกันจะเข้าปีที่ 9 แล้วย่างแล้วเนี่ยนะครับ
อย่างนะครับ
อันนั้นคือในส่วนของเกษตรกรที่ตอนนี้ฟื้นต้นยากหลังการเก็บเกี่ยวหรือต้นโทรมเนี่ย
ก็แนะนำเป็นสูตรหนึ่งเลย
เป็นสูตรหนึ่งเลยครับเต็มสูตร
เติมสูตรก็
ใช่
ครับ
เติมสิงเข้ามานะเป็นบางส่วน
ซิงค์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดปัญหาเรื่องของใบร่วงแล้วก็เรื่องของอาการ sunburn
เบิร์นครับ
เรื่องของการทนต่อสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าปิด
ร้อนจัดหรือหนาวจัดอะไรอย่างนี้ครับจะช่วยได้
ใช่ ใช่ ใช่ผมจะบอกให้นะที่นี่เนี่ยเป็นของลิกนินไฟเต็มสูตรเลยทางใบทั้งหมดไม่ว่าสารจับใบไว้กาดใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
สารแผ่กระจายเนี่ยที่นี่ก็ใช้
ก็
นะครับ
พี่มยมเนี่ยทำสวนมาประมาณ11 ปีแล้วมาทำสวน2 ปีพอ8 ปีเนี่ยแกก็ใช้ลิ้นไฟมาตลอดไง
ครับ พูดง่ายๆว่าก็พยายามทำสวนด้วยตัวเองมาก่อนที่เข้ามาถึง8
ใช่
ปีก็จะมีผมกับพี่วุฒิที่เข้ามาซับนะครับก็จะมีทีมของเรา
ในคำแนะนำ
ที่เข้ามาซับให้คำแนะนำแต่ปีนี้ ใช้เทคนิคของทีมวิชาการของบริษัททั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทางดินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ
100%
ให้น้ำขึ้นน้ำ
น้ำ ขึ้นน้ำพ่นไรดอกอะไรใช่
ครับ ปีนี้พี่ยมว่าไงพี่
ล้วนๆปีนี้บอกว่าง่าย
ยม ดอกนี่ ง่ายผิดปกติคือทุกปีเนี่ยก็ใช้ของเราแหละแต่ใช้ของเราทางใบแล้วก็จะมีฮิวมัสทางดินแต่ว่าในเทคนิคการขึ้นน้ำถอยน้ำเนี่ยเป็น
ใช่ครับ
เรา
ของแกเลย
ไม่ได้แนะนำ
ถือว่าปีแรกก็รู้สึกว่าก็จะ หงุดหงิดใจนิดหน่อยเอ๊ะทำไมใส่ปุ๋ยสูตรนี้ทำไมต้องให้นะทำอย่างนี้เพราะว่าก็เราทำในแนวทางของลิงไฟ
ครับ
เราไม่ได้ทำในแนวทางของคนอื่นคือเรา
คือมันจะไม่เทคนิคจะไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ไม่เหมือนกัน
ครับเพราะฉะนั้นคือในส่วนของเราเองเนี่ยเรารับในเรื่องของเทคนิคเนี่ยจากในส่วนของตัวงานที่เราทำ
ผ่าฝน
เพราะฉะนั้นคือเราก็มอบต่อให้กับเกษตรกรทีนี้ปีนี้
ปีนี้มันเป็นปีที่ตกไม่หยุดฝนแต่มันออกดอกผ่าฝนเนี่ยมาถือว่ามันออกดอกผ่า
ครับ ใบยังไม่แก่ด้วย
ใช่ไม่แก่ปีนี้
ใบยังไม่แก่ด้วย ที่ประณีตเห็นไหมเมื่อวานนี้ที่เราไปอ่ะ
ใช่
ปกติต้องแก่ตัน
โอ้เขาบอกว่าใบต้องแก่ตันชันกระดกใช่ไหมนั่นอ่ะฐานใบในนะครับคือแก่
ชัดเจนมากเลยครับ
แต่แตกใบอ่อนมาเพิ่งจะเข้าเพอายุไม่เกิน45 วันเองใบอ่ะ
แล้ว ของเราเนี่ยนะที่เราทำเนี่ยคือเราไม่ได้กักน้ำแบบโศกจนใบร่วงแล้วก็แทกใช่ไหมเราเติมอาหารอย่างที่อาจารย์บอกเติมอาหารแล้วเราก็เน้นแล้วก็แทกเป็นบางครั้ง
ใช่ เน้นอาหาร ครับเราสะสมด้วยสูตร 3 คือหลายคนบอกว่า2
ใช่สะสมเยอะเยอะเยอะสะสมเยอะครับ
ขวดไม่พอนะครับ2 ขวดไม่พอนี่เกินพอเลยครับ
พอที่นี่พอเลย เจ๊โยไม่ได้ใช่เลย
ครับพูดจริงๆอ่ะประหยัด
ครับ
ในแต่ละปีผลผลิตก็ดีทุกปี
แล้วแม็กเดียวอะไร
ไม่มี
แกแทบไม่ได้ใช้คือว่ารู้สึกว่าจะใช้อยู่เผลอใช้อยู่ครั้งเดียวนั้นไม่เคยใช้อีกเลย
ครับ ครับ
คือปีนี้แกลดทุกอย่างเลยอะ แม็กนี่ไม่เลยบางปียังแกมาสอดมั่งนะมาเอามารวมมั่งปีนี้
แม็กเดียวไม่เอา ครับ
ของเทคนิคดินไฟล้วนๆเลย
ครับ
ครับ
คือช่วงของการเร่งใบให้ดำอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจนะว่าทุกคนเนี่ยก็ กลัวว่ามันจะไม่พอแต่นี่ครับคือผมบอกว่าปีนี้ขอเป็นของเรานี่ 100% ซึ่งมันก็เกิน 100% เนี่ยเขาถามว่าปีนี้ผลงานออกมาเป็นไง
ครับถือว่าดีมากก็เราเข้าใจเกษตรกรนะบางทีเขาอยากให้ใบดำใช่ไหมครับแต่เมื่อวานอย่างที่เราเข้าไปสวนเกษตรกรบางท่านก็ ดำจริงแต่ว่า
ไม่มีคุณภาพ
ไม่มีคุณภาพครับ
ของเราดำด้วยพลังงานกับซิงพลังงานเติมเต็มกับ
ครับ เอาบางสวนนี่ส่องขึ้นไปนี่มองเห็นพระอาทิตย์อ่ะ
ของเขามันดำโดยใช้พวกตระกูลเขาว่าแม็กนะตระกูล
ครับ สร้างฟิลเลอร์อย่างเดียว
แม็ก
ครับเกษตรกรเองครับเขาก็มองว่าเนี่ยใบดำฐานใบดำมันดีแต่ว่าจริงๆใบดำแล้วมันโปร่งแสงมากไม่ได้เก็บน้ำตาลไว้ใต้ใบเพราะฉะนั้นคือแหล่งพลังงานไม่เพียงพออย่างเมื่อวานที่เราไปอ่ะพอออกลูกมาปุ๊บจังหวะลูกโตใบร่วงหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าใบอ่ะมันต้องส่งพลังงาน
คือก็ยังแก้ไม่ได้
ใช่
ให้กับ
ครับ
มัน
ผลผลิต
คือว่าใช้พวกทำให้ใบหมดสภาพเร็ว
ใช่
ของเราเนี่ยมันดำแต่มันดำแบบ
เราไม่ด้านด้วยนะ
อาหารเต็มไม่ด้าน
ครับ
คือมันดำแบบอาหารเต็มมันดำคนละอย่างกับของเขาไงของเขาตั้งใจให้ดำของเรามัน
นวล ครับ
ถ้าคนทำทุเรียนจะรู้
ดำโดยอาหาร
ต้นนี้ก็โดนฝนเช่นเดียวกันแล้วก็โอ้โหต้นข้างบนนี่มันเข้าเต็มมานะ
ใช่เต็มหมดแล้วครับเป็นลูกแล้วก็มีนะ
ครับเข้าเต็ม แล้วยังมีรุ่นพี่ด้วยนะข้างบนนะครับ
ใช่ ต้นนู้นนะต้นนู้นดอกเยอะต้นดอกใหญ่แล้วต้นนู้น
ก็คือ อาหารถึงเขาก็อยากออกเต็มที่แล้ว
ใช่
นี่พี่วุฒิไล่มาจากปลายกิ่ง เข้าท้องกิ่ง ทุกจุดครับแล้วก็หลังกิ่งด้วยนะ
หลังกิ่ง
นี่เห็นไหมตรงนี้หลังกิ่งเลยแล้วทีนี้เดี๋ยวพี่มาดูผมแวบไปเห็นอะไรรู้ไหมนี่
อยู่บนต้น
ต้น
ตาเรานี่เข้าต้นนะเนี่ยนะครับแสดงว่าอาหารเขานี่เพียงพอจริงๆนี่เห็นไหม
อันนี้ต้น 40 ปีนะ
ครับ
ต้น40เนี่ยมันออกเข้าต้นเนี่ยมันก็ยากอยู่นะเนี่ยออกเนี่ย40 ปีเนี่ยออกเข้าต้นเนี่ย
ครับ 40 กว่าปี ถือว่าสมบูรณ์นะ
ครับ
ครับถ้างั้นน่ะเขาคงไม่เข้านะแล้วก็นี่นะพี่วุฒิ
ใช่ ใช่กิ่งเล็กอันนี้กิ่งเล็ก
กิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยเข้าหมดเลยแต่นี่เดี๋ยวกล้องมา
แล้วเข้าตำแหน่งที่อยากได้ด้วย
นี่ครับ
ดี
นี่
ใช่
ดอกนะครับนี่ก็ดอกนะครับ เนาะ โอ้โหนี่ถือว่า ปีนี้เนี่ยพี่มยมเนี่ยเดินเต็มร้อยแล้วก็เต็มสูตรจริงๆ
ครับ
แล้วก็นี่ให้เปิดตาดอก
อ่า
นะครับผมให้เปิดตาดอกนี่คือเทคนิคการเปิดตาดอกเราเนี่ยเราฉีดที่ใบ
ครับ
เมื่อวานนี้ที่ประณีตก็
โดน
ใช้โดรนฉีดเพราะว่าเข้าไม่ทันพี่วุฒิยังเก็บภาพมาเมื่อวานได้ดอกหมดแล้วนะครับ
อย่างที่อาจารย์บอกเราไม่ได้ฉีดที่ท้องกิ่งเพราะว่าเทคโนโลยีมัน
มันไปไกลแล้ว
เดินหน้าไปข้างหน้าเวลาเราใช้โดรนบางทีเราก็ไม่ได้มาฉีดท้องกิ่งใช่ไหมครับเราโดนที่ใบอย่างเดียว
ครับ โอ้โห ดูที่ต้นเด
โอ้โห
ตลอดแนวเลยอ่ะ
โอ้โหตัวนี้ออกเยอะจริงเลย
นู่นอ่ะ นะครับเดี๋ยวคอยดูครับปีนี้ในเรื่องของความสมบูรณ์เห็นไหมใบหนาตันนะครับใบหนาตันมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือ ดอกปีนี้ครับเท่าที่ผมดูเข้ามาดูดอกของพี่มะยมทุกปีเนี่ย ปีนี้ มันมาทุกจุดที่
เสมอด้วย
ใช่ครับก็คือตรงจุดที่เป็นไม่ว่าจะเป็น แขนงนะครับที่มันหลุดออกไปแล้วมันแห้งไปแล้วหรือว่าตาดอกเดิมหรือว่าตาดอกใหม่นี่ฮะมันเข้ามาหมดเลยนะ
ครับ
หมดเลยครับ
เข้ามาหมดเลยเนี่ยไม่มีเหลือเลยพี่เนี่ย เนาะนี่ขนาดต้น40กว่าปีนะ
ใช่ครับ
นี่เห็นไหม
คนทำสวนพอเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะพี่
แล้วที่สำคัญนะเข้าต้นนี้ยากอยู่
ใช่ชื่นใจอยู่
นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยหลังกิ่ง
เราก็รอมาครึ่งปีแล้ว
นะครับ เนี่ยข้างกิ่ง
หลังจากตัดลูก
ใต้กิ่งมาหมดเลย เนาะ
ก็ถือว่า มันมาพร้อมกันน่ะคือ3สายพันธุ์น่ะ
เนี่ย ใบถือว่าหนามาก
มาพร้อมกันหมดเลย ชะนีกระดุมหมอนคือธรรมดาแล้วอ่ะทุกปีอ่ะที่เนี่ยมันจะมาแบบกระดุมจะมาก่อนหมอนจะละหมอนจะตามมาอันนี้มันมาพร้อมกันหมดที่ตราดก็พร้อมกันเกลี้ยงเลย
หลายคนก็อยากจะให้ทุเรียนของตัวเองออกก่อนเพื่อนแต่ว่าทีนี้เนี่ย ในส่วนของเบญจพรรณเนี่ยกลุ่มเบญจพรรณเนี่ยถ้าออกก่อนครับถ้าออกก่อนมันก็ถือว่ามีราคาแต่ถ้าออกหลังหรือไปเก็บพร้อมกับหมอนเนี่ย
ครับ
ใช่แล้วปีนี้มันเป็นปีที่ว่า
ยากเลย
คือมันเหมือนว่าคิดแรกเขาไปคิดว่าเบญจพรรณมันจะออกเร็วแต่กลับออกเร็วปีนี้
เพราะฝนเยอะด้วย
ใช่
ผลมันเยอะแล้วก็หนึ่งเราให้น้ำเหมือนกันหมดไงที่
เยอะฝนตกตลอด
ออกพร้อมกับหมอน
เนี่ยมัน ใช่
นะครับคือ
พวงก็ออกหมอนปีนี้ออกพร้อมหมอน
ปีนี้ผมให้ ใช้เทคนิคของบริษัททั้งหมดเพราะนั่นคือในส่วนของน้ำการกระแทกน้ำการขึ้นน้ำครับคืออยู่ที่เราแล้วทีนี้
ครับ
ช่วงก่อนก็อยากจะขึ้นน้ำที่ปานี่ผมบอกว่ารอก่อนพี่รอก่อนใจเย็นเพราะนั่นคือปีนี้ มันต้องรู้จักการรอ นะครับไม่ใช่ว่าเจอดอกมาปุ๊บ 20% กระแทกน้ำเลยก็มีโอกาสได้ยอดอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าความชื้นสูง ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดูความชื้นก่อน
ปีนี้ช่วงที่ออกดอกอะฟ้าปิด4 วันเลยนะเต็มไม่มีแดดเลยนะที่เนี่ยไม่มีแดดเลยนะเนี่ย
แล้วอธิบายหลักการง่ายๆได้ยังไงครับอาจารย์ที่ดอกมาพร้อมเพรียงกันแบบนี้ก็คือหลักๆคือนอกจากสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็จะมีเรื่องของการสะสมอาหาร
อาหาร
ใช่อาหารเนี่ยที่ผมสังเกตนะสามแปลงนะเป็นหลักเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีแดดปรุงอาหารแต่เรา
ครับ
สะสมอาหารไว้เต็มที่
ก็ใช้สูตร3บวก
ใช่แล้วก็ผลกระแทกมามันก็ยิ่งทำให้ดอกพุ่งแต่ทุกที่เลยอ่ะเขาสะสมมาไม่มากเขาต้องใช้แดดเป็นหลักของเรามัน
โอ้นี่ดอกทั้งนั้นเลย คือจริงๆอ่ะลิกนินไฟอ่ะมันสามารถที่จะซึมเข้าสู่ใบได้เร็ว
ใช้สะสม
ครับ
แล้วก็อาหารมันเพียงพอเพราะนั้นคือดอกเนี่ยที่พี่วุฒิบอกก็ไม่แปลกครับเพราะว่าลูกค้าที่ใต้ที่เราขึ้นมาเนี่ยนะครับทุกสวนฝนตกฟ้าปิดแต่ก็ได้เก็บผลผลิต
ใช่ก็เนี่ย
นะ
ก็ทุกธรรมดาแล้วว่ามึงพ่นฮอร์โมนทำไมมืดค่ำเย็น
ครับ
ก็เขาคนเขาไม่รู้ว่าปุ๋ยเรามันไม่ได้เกี่ยวกับแดดไง
เมื่อวาน นี้เพิ่งจะบินโดรนไปเมื่อตอนกี่ทุ่มมาพี่เมื่อวาน
ตั้งแต่ 5:30ถึง2ประมาณทุ่มครึ่ง2
5 โมง
เพราะนั้นคือ
ชั่วโมงนิดๆอ่ะ
อันนี้คือ 80 ไร่ใช่ไหม
ขอให้โดนผิวใบ ครับ
ตัว 80 ไร่
ใช่
ใช่คือขอให้โดนผิวใบ
ครับ
การเปิดตาดอกในสไตล์ของลิกนินไฟเนี่ยเราไม่เน้นใต้ท้องกิ่งเลย คือผมไม่ฉีดท้องกิ่งเพราะว่าฉีดท้องกิ่งยังไงก็ปลิวโดนใบอยู่ดี
ครับ
แต่ว่าทีนี้หลายคนก็กลัวว่าใบอ่อนมันจะแตกถ้าถามว่าถ้าใบอ่อนมันแตกพร้อมกับดอก คุณไม่ดีใจเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ท้องกิ่งเราฉีดเมื่อราเพลี้ยหนอนเราก็จะฉีดท้องกิ่งไปด้วยแต่ถ้าเราจะฉีดใบก็ต้องมันก็
ครับ ใช่
เติมอาหารก็เน้นที่ใบอย่างเดียว
เติมอาหารอยู่แล้ว
ครับ
แบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าเกษตรกรคนไหนที่แบบยังไม่เคยใช้ของเราถ้าสมมติว่าเขาก็สะสมอาหารมาแล้วแต่ว่าพอได้ดูคลิปนี้แล้วอยากใช้ของเรามาตอนเนี้ย
ไม่แปลกหักมุมได้เลย
ใช่
จะกลับมาใช้ทันไหมได้ไหม
ไม่มีปัญหา ทันครับทัน
เพราะว่ายังเหลือพฤศจิกาอยู่ทั้งเดือน
ใช่ครับ
แล้วก็ยังธันวาอยู่ทั้งเดือนคือมันจะมีฤดูต้นธรรมชาติกับธรรมชาติเลยอันนี้มันเป็นหัวเรียกหัวธรรมชาติ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ต้น
ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกพี่วุฒิ ดูใบเนี่ยดูใบของสวนพี่มะยมนะ ผมถามว่าตรงไหนที่มีใบร่วงผิดปกติไม่มีเลยแล้วใบเขียว
ไม่มี
นะครับใบเขียวหลายคนเนี่ยตอนนี้นะครับในส่วนของ การขึ้นน้ำ
ครับ
การถอยน้ำการอ่อยน้ำเนี่ยเป็นปัญหามากเลยในปีนี้ซึ่งของพี่มะยมเนี่ยไม่มีในส่วนของการทำงานที่ยุ่งยากเลยนะแม้กระทั่งของพี่วุฒิเองพี่วุฒิเองเนี่ยก็เลี้ยงน้ำมาตลอด
ไม่มี
ครับ
ใช่เลี้ยงตลอด
ดอกผ่ามาแล้วเมื่อคืน
ก็ที่เนี่ยออกแล้วแต่ว่าที่แกงนู่นน่ะกระดุมออก
กระดุมมาก่อน
เพราะ กระดุมมาก่อนเพราะว่าที่ผม อัดกระดุมอ่ะเพราะว่ากระดุมอ่ะไงๆให้มันมาก่อนเพราะว่าถ้ามาล่ามัน
มาล่าก็ไม่ทันเขาอะ
เพราะของเรามันต้นสาวไงอาจารย์มันไม่ใช่ต้นแบบนี้คือต้นสาวอ่ะมันปีแรกไง
ครับ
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 ปีแรกแล้วก็เราก็ต้องสะสม
สะสมอาหารอย่างเดียวเลย
ก็พอถ้าฟ้าปิดมากๆ4 วันนะผมก็ทดเป็น7 วัน5 วันเลยนะ
ครับก็นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกปีของพี่มะยมที่เรียกว่าขึ้น step 30% ละวันนั้นคือตาดอกนี่ผมไม่ได้นับว่ามาในครึ่งทางนะครับปีนี้พี่มะยมบอกว่าปีนี้ หนูจะใช้อาจารย์นำเลยปีนี้
อ่า
นำเลยปีนี้คืออาจารย์นำเลยจะให้น้ำแบบไหนจะถอยน้ำแบบไหนจะลงสารเท่าไหร่
ครับ
จะทำแบบไหนนี่คืออาจารย์นำเลยปีนี้
อืม
ก็ได้พี่วุฒิเข้ามาเช็คแปลงเมื่อก่อนพี่วุฒิบอกว่าดอกเข้าแล้ว ซึ่งเข้าก่อนหน้าที่พี่วุฒิจะไปเพราะว่า
อ่า
พี่ยมบอกว่าเอ้ย อาจารย์ดอกเข้าแล้วดอกเข้าแล้วไม่ได้เข้าธรรมดาด้วยนะมันเข้ามาเต็มท้องกิ่งเลย
ก็ที่แรกเลยผมไปวันนี้ทำบุญบ้านอ่ะใบอ่อนมันออกเลยนะ
ครับ
อ่อนมันออกเต็มต้นเลยให้เราก็เหมือนว่าอาจารย์บอกสูตร3 3 9ใส่อัดไปเลยอัดไปเรื่อยๆจนใบเริ่มเพฉลาดมันก็ออกดอกเลย
ใช่ใบเพิ่งยังอยู่ราวๆ 40-45 วัน
ก็เราก็พ่นนะหรือ
อ๋อก็คือ ยอด
ให้นะปกติไงมันไม่ได้มีกันเลย
ยอดมาก่อน
ยอดมันไหลก่อน
ยอดไหลก่อน
แล้วก็อัดเลย
คือสูตรเนี้ยของเรามันเป็นงี้อยู่แล้ว
ครับ
คือแต่คนไม่รู้นะถ้าออกดอกออกใบอ่อนปุ๊บนะ เราพ่นไปปุ๊บนะสะสมเพราะมันออกมาโดยสารยังไม่ได้หลุด 100% แล้วเราพ่นตัวสูตร3 4 9ไปพอใบแก่ปั๊บ
ใช่ ใช่
มันก็ออกเลยเพราะว่ายอดมันเดินดอกมันก็เดินจริงไหมอาจารย์
ใช่เพราะนั่นคือในส่วนของเราเนี่ย
ใช่ คือกลุ่มตามมันเดินอยู่แล้ว
ใช่
หลายคนเนี่ยมองว่าสูตรของลิกนินไฟมันแปลกๆสูตรเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
สุดใต้สุดใต้
แคลเซียมบวกโบรอนแคลเซียมโบรอน
อัดหัว ครับ
บวกกับตัว
สูตร20
0 20 20 แล้วก็บวก 35 19 2 รอบเอง
59
คือของเราไม่ติดคราบ แล้วก็ในส่วนของแคดเมียมนี่เราไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือในส่วนของเราเองเนี่ยเราทดสอบเราขายมา 10 กว่าปี แล้วก็เกษตรกรทางใต้นี่ไว้ใจเรามาก
ครับ
ในส่วนของการใช้เนี่ยเพราะว่าตะวันออกเนี่ยเรามาเดินตลาดบนความกลัวของเกษตรกร เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเคยใช้มาหลากหลาย แต่พอมาเจอในส่วนของเราซึ่ง
มัน2 ขวดไง
ครับซึ่งแค่2 ขวดเนี่ย
อย่างเมื่อวานเราไปก็บอกโอ้ผสมยาทีนึง
กลัวไม่พอ
<coughs> 10 เป็น 10
โอ้ยทั้งแคลเซียมโบรอนทั้งแคลเซียมเดียวทั้ง
ใช่ ครับรวมสารเคมี
ผสมยาทีเดียว
โอ้เยอะ 8
แล้วนี่ถือว่าเยอะ
ครับ
ตัว7 ตัว
รวมสารเคมีแล้วถือว่าเยอะเพราะว่า
ของเราเต็มที่เลยอ่ะ3 ตัว
ครับ
ถ้ามีซิงค์มาบวกนะ
คือตอนนี้ในสวนทั้งสวนนี่มาหมดแล้วล่ะครับในส่วนของดอกครับเพราะว่า
โอ้เยอะ อันนี้มา100แล้ว
มา100%ละทั้ง3สวนแล้วทีนี้นะครับว่าถ้าบอกว่าฟลุกเนี่ยมันคงไม่เข้าทั้ง3สวน
โอ้3 แปลงอ่ะ
ถูกไหม นะครับ
แล้วแต่พื้นที่มันคนละเขตเลยนะเขตจันทร์เขตท่าใหม่
ใช่ไหม ครับ เนี่ยดอกที่เข้าเนี่ยครับ
แล้วก็ที่ตาดปานีต
กำลังไหลเข้าไปเลยข้างบนนี่ครับเข้ามาชัดเจนแล้วนะพี่วุฒิเนาะ
โอ้โหนะ ใช่ชัดเจนครับ
ข้างบนนี่ชัดเจนมากเลยเนี่ยครับข้างบนนี่เข้าท้องกิ่งไปหมดแล้ว นะครับส่วนข้างล่างนี่ถามว่าข้างบนเข้าข้างล่างมันก็ต้องเข้าใช่ไหมมันไม่มีทางที่ว่าไอ้เข้าเฉพาะไอ้
คือ เนี่ยพอยอดมันหักปั๊บใช่ป่ะ
ครับ
มันเป็นแขนงใหม่ มันเป็นแขนงใหม่แต่ว่าเป็นต้นเก่า
เนี่ย พี่วุฒิ
เนี่ย
ดูเนี่ย แขนงเล็กแขนงน้อยออกหมดเลยเนี่ย
ใช่เพราะว่าสมัครแขนงน้อยเนี่ยมันยังอ่อนนะจริงๆแล้วถ้าอาหารไม่ดีมันก็จะออกเป็นแขนงซะเยอะ
เต็ม จริงๆอ่ะมันก็3
นี่มันออกเป็นดอกเลยอ่ะ
ปีมันพร้อมใบลูกอะนะนี่คือด้วยความที่ยอดเขาเสีย
ใช่
พี่มยมก็เลี้ยงล่างไว้
ใช่
เลี้ยงล่างไว้เนี่ยมาดูครับดอก เนาะ
นี่ไงอาจารย์
เนี่ย
ที่เขาทำตอใหญ่เพราะอะไรเนี่ย
ดอกเต็มไปหมดเลย
ตอยิ่งใหญ่อ่ะพอทำไม3 ปีเขามีลูกอ่ะก็ตอเขา2 ปีแล้ว
ครับ
เหตุผล
เหตุผลนี่แหละที่เขาทำตอใหญ่ที่ว่าเวียนนามทำตอใหญ่เพราะอะไรเนี่ย
ครับ
ครับ
มันมีลูกเร็วไง
ครับเพราะฉะนั้นคือนี่คือในส่วนของผลของการใช้ปุ๋ยลิกนินไฟครับก็สวนทุเรียนของพี่มยมทั้งหมดออกมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ที่
ใช่ ดูมันออกยันนี่แล้ว
เราอยากจะให้เกษตรกร
นี่หมอนนะตัวนี้หมอน
ได้เห็นเนี่ยครับก็คือ2 ขวดนะพอครับ
พอ
มันไม่จำเป็นที่ต้องเพิ่มในส่วนของสูตรของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือของลิกนินไฟเนี่ยครับสูตรของการผลิตเนี่ยมันจะมีแค่2 ขวดในการสะสมอาหารทำใบ3 ขวด
ครับ
นะแค่นั้นเอง
ก็ที่เนี่ยเขาถามทำไมใบดำ
ครับ
บอกไม่เคยใช้แม็ก
ครับ
จริงอ่ะใช้แม็กมาทำใบ
พิสูจน์ได้ครับพิสูจน์ได้
เขาบอกใช้แม็กมาทำใบแล้วใช้อะไรใช้ซิงค์
ครับ ครับ
เนี่ยดูเว้ยเขาบอกว่าอ้าวซิงค์แล้วใบมันดำ
ใบหนา ครับ
เอ้าก็ถ้าคนคิดจริงๆเนี่ยคิดไปจริงๆอ่ะพอรู้ความรู้มั่งอาจจะรู้เลยซิงค์มันทำให้
ครับ ครับในส่วนของตัวฮอร์โมนต่างๆครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ ทำงานของเอนไซม์ต่างๆในพืชนะครับแล้วก็เขาช่วยในเรื่องของการ
ใช่
สังเคราะห์พลังงานอยู่แล้วให้แป้งน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ
ปีนี้นะ อาจารย์นะทุกกระแสทุกอะไรนะซิ่งขายดีปีนี้
ครับ
เพราะว่าทำยังไงเอาแม็กมายังไม่ดำเพราะอากาศมันปิด
ครับ
ครับ
สุดท้ายต้องเอาซิงค์เข้ามาใส่กันเยอะแยะเลยตอนเนี้ย
ครับ ครับ แต่
ซึ่งเราแนะนำมาตั้งหลายปีแล้ว
เราแนะนำมาหลายปีแล้วไง
ครับ
เราบอกให้เกษตรกรใช้ตั้งหลายปีแล้ว
ซิงค์เนี่ยคุณสมบัตินี่ที่เป็นคุณสมบัติที่แตกต่างก็คือซิงค์ของเราเนี่ยมีความแตกต่างเพราะว่าเราเป็นซิงค์ซึ่งธาตุสังกะสีทองแดง
ครับ
นะครับเพราะนั่นคือเราเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใคร
ซิงค์ สีไม่เหมือนคนอื่นเขา
นะครับไม่เหมือนครับนะครับเพราะนั้นคือ วันนี้ครับ ผลงานชัดเจนแล้วใบไม่ร่วงครับถ้าใช้ซิงค์เข้าไปประกอบด้วยทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นสะสมอาหารไม่ว่าจะเป็นทำใบเนี่ยเมื่อเติมซิงค์เข้าไปเนี่ย
ครับ
ใบดำใบมันใบเงานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันให้พลังงานแป้งน้ำตาลเข้าไปด้วย
เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันไม่มีแม็กนะเนี่ยอาจจะเอาพูดง่ายๆก็อาจจะ
ครับ ไม่ใช้แม็ก
ปกติขาด
ครับ
เต็มที่มันก็มาจากปุ๋ยแค่
ไม่ได้ อ่า
ครับ
นั้นเองปุ๋ยมีปุ๋ยมีอาจจะแซมมา 4% 3% มีแน่ 4%
เราเน้นการสร้างพลังงานครับเพราะว่าที่ใบเขียวดำเนี่ยเขียวดำจากการให้พลังงานครับเพราะ
ใช่
มีแป้งน้ำตาล
นั่นคือเขาเก็บพลังงานไว้ใต้ใบได้เยอะ
แต่ทุกที่
ครับ
เขาจะใช้แม็กเป็นหลัก
ครับ
แม็กซัลเฟตแม็กเดียวแม็กอะไรใช้หมดแล้ว
ครับ เพราะนั่นคือแต่ละสูตรแต่ละคนทำไม่เหมือนกัน
แต่อย่าลืมว่านี่เป็นทุเรียนที่อายุเยอะมากนะ
เนี่ย ใช่ครับแล้วก็นี่คือฟื้นจากต้นโทรมนะครับอายุเยอะด้วย
ต้นได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด
อันนี้แถวแต่งสาวเยอะนะลมมันแต่งให้แล้วก่อนเนี่ยที่มาก่อนไม่ใช่อย่างเงี้ย
อ่ะ โอเคครับก็ถือว่าวันนี้นะครับเราได้พูดคุยกันพอสมควรละเพราะฉะนั้นคือฝนตกเมื่อคืนวันนี้เข้ามาดูตาดอกยังสดใสถ้าคุณมั่นใจว่าอาหารถึงครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นมากเพียงพอเนี่ยไม่ต้องกลัวครับว่าตาดอกจะ
ครับ
ฟ้าปิดด้วยอาจารย์ฝนตกเนี่ยแต่ฟ้าปิดเขาก็กลัวกันไง
หาย ครับ ใช่
เนี่ยแต่ว่าฟ้าปิดเนี่ย
ฟ้าปิดด้วย
แล้วหลายวันด้วยนะผมดูหลายวันด้วย
แต่ว่า ตาดอกยังใสกิ๊กเลย
ใช่
นะครับแล้วก็วันนี้ครับขอบคุณพี่วุฒิครับนะฮะที่วันนี้นะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็พี่วุฒิก็ช่วยเราดูแลในส่วนของโซนนี้อยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือ ปุ๋ยลิงดินไฟครับ ต้องบอกว่าคนใช้จริงเท่านั้นแหละถึงจะรู้นะครับอย่าฟังใครครับถ้ายังไม่ได้ใช้เองขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถึงจะรู้
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ